ทำไมขนตาอันนี้ดีปะ
ไหน
อ๋อไม่ได้ติดเลยเนาะ
ขนตา อ๋อนี่ติดขนตาแล้วเหรอคะ โอ้ยเป็นคนขนตายาวนะคะเนี่ยไหนดูหน่อย
นี่เขาไม่ได้ติดอะไรเลยนะแต่อย่างหนึ่งไม่เขาบอกว่าดีดีเปล่า อันนี้ดีไหม
ขนตาจริงไหมเหรอเนี่ย
ไม่ของตาปลอมจริงก็แย่แล้วค่ะ มีตัวเองตัวเองจะได้ไม่เหงา ตอบไปเลยสองอันนะคะ
ของผมของครับของเนี้ย ครับผม
เฮ้ยอย่างนี้ดูอร่อย
เหม่งน้อยนี่ครับเหม่งเหม่งน้อย
ทำไมมีความสุขกับเหม่งขวัญจังเลยอะคะช่วยเอาผมหนูมาเหมือนเดิมด้วยค่ะผมหนู
ทำให้ดีๆก่อน เนี่ยชอบให้เขาใดผมแล้วแบบ แฟบอ่ะ
เปล่ามันไม่ได้แฟบ
นี่เห็นไหม
พี่เขาได้อันนี้เขาเรียกหัวฟูค่ะ เกลือขอเกลือได้ป่ะ บอกพี่เขาขอเกลือหน่อย
เกลือมันเป็นแท่นวางโทรศัพท์เขาอยู่อ่ะตอนเนี้ย
นี่นี่ไงเอาของหนูโชว์ไง นี่เมื่อกี้ขวัญบอกว่าแท่นเกลือนะคะ ขอแท่นเกลือแท่นเกลืออยู่ไหนอะแท่นเกลืออยู่นี่
เกลืออยู่นี่
อันนี้คือทวิตเตอร์ใช่ป่ะของกอล์ฟใช่ไหม
Periscope
ค่ะ
เป็นของ Twitter
คุยกันไปเลยเพราะว่า
ขวัญไม่ได้สระผมกี่วันขวัญไม่ได้ผมสิบวัน
เพราะว่าพี่กอล์ฟขี้เหงาไม่ถึงสิบวัน
ใครกันแน่ขี้เหงาหืมหืม
สิบวัน
หืม อืม
พี่กอล์ฟพามานั่งกินร้านโรสก็บอกว่าอร่อยมากพอก็ถามว่าเอาแล้วคราวที่แล้วพี่ที่พี่กอล์ฟมาทานเนี่ยพี่กอล์ฟมามาได้ยังไงพี่กอล์ฟบอกว่าเอาก็มาทานเนี่ยค่ะ
ผมว่า
คือเข้าใจผ่อนปะคือมาคือแบบอาจจะแบบมา activity อย่างอื่นเนี่ยมาคุยงานแล้วบังเอิญมาร้านนี้พอดีกินแล้วอร่อยอะไรเงี้ยชอบ อืม อิจฉาตาร้อน คุยกันน่ารัก
Hello Idol from Cam- Cambodia
Cambodia คุย
ไหน
คุยกันน่ารักจัง
ขอ ภาษาอังกฤษหนูครับภาษาอังกฤษหนูผีเข้าพูดไงครับ
อะไร <laughs>
ผีเข้า
อินเลยนะ อีโกส ใช่ผีเข้าไงผิดตรงไหนอ่ะ
แปลตรงตัวมากนะวันก่อนดูซีรีส์ที่เป็นแบบแวมไพร์
ภาษาอังกฤษวันละค
แล้วก็บอกว่า คำว่าผีเข้าพูดไงนี่ก็บอกว่า อ๋อนี่ไงครับ in ghost in ghost
ำอ้าว หนูแปลไม่ถูกเหรอคะหนูก็แปลถูกแล้วพี่ก๊อฟไม่รู้เรื่อง สู้ๆค่ะน้องสาวเห็นไหมมีแต่คนบอกให้หนูสู้กับพี่ <laughs> ล็อกเก็ตซาลาด
นี่ไงตัวเองสั่งไหมคะมันมี rocket salad อยู่ในนี้ด้วย จริงๆนะมันอร่อยตัวเอง rocket salad
ไม่ตรงมากินหรอก อืมอร่อยมากเลยนะขนาดเลือดกับขนมปังยังอร่อยเลยค่ะ
ร็อกเก็ตสลัดเหรอครับ
ยังจะพูดแล้วก็สลัดอีก วันเกิด
ของโปรดเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมแจงหอยจุ๊บ
วันเกิดเกิดอะไรคะ
แจง แจงหอยจุ๊บ พี่แจง
พี่แจงเหรอ พี่แจงพี่ก๊อฟกินนี่ได้แล้วนะ
ตัวเองเคี้ยวดีๆก่อนปากเบี้ยว
แต่ พี่แจงพี่พี่ก๊อฟกินนี่ได้แล้วนะไส้กรอกอีสานตัวเองก็เขาเคี้ยวอ่ะ
เรียกไม่กินหนูเคี้ยวไง พี่แจง พี่แจง
ลูกชิ้นมันใหญ่อ่ะ
ปากเบี้ยวค่ะ
ลูกชิ้นมันใหญ่อ่ะตัวเองตัวเองลองกินแบบเขา พี่ก๊อฟไปญี่ปุ่นวันไหนอะคะไม่ไปแล้วค่ะกินส้ม
ไปสิบสิบสิบห้าครับ
อยากดูสายลับล็อกแล้ว กินนะกินกินบ้าง
สังเกตดีๆว่าสายลับล็อกจะสีผมไม่เหมือนกันทุกซีนเลย
กินล็อกเก็ตสลัดมากไปหน่อย
เพราะว่า เพราะไม่ใช่เพราะว่าถ่ายโดดไปโดดมาไง แล้วผมมันสีมันหลุดตลอด
อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ทำให้สีผมไม่หลุดอะคะ
มันสีเงินไงฮะแล้วมันพอพอเราสระเรื่อยๆสีเงินมันจะหลุด
ทำไมไม่ทำให้มันไม่หลุด
เรื่องนี้ตัดตรงนี้ดีกว่าจะไม่ต้องคอน
รู้อย่างนี้พี่ไม่น่าสระผมหรือว่าแบบขวัญอะ
เก็บเก็บเหนียงเก็บเหนียงเก็บเหนียง confused dot com what's confused dot com
ถามเขาเขารู้ป่ะผีเข้าอ่ะคืออะไร
ผีเข้า in ghost
พี่ขา คือขอน้ำเปล่าหนูขอไม่ได้เลย พี่คะรบกวนขอน้ำเปล่า
อันนี้ของโปรดเลยครับ ภาษาไทยเรียกว่า passion fruit ภาษาอังกฤษเรียกว่า น้ำเสาวรส
เลอะเทอะ พี่แจงลาพี่กอล์ฟไปหน่อยพี่กอล์ฟเลอะเทอะใหญ่แล้วเนี่ย
ไม่อร่อยอ่ะเนาะ จริงนะชัวร์
อืม
อร่อยครับ
มันเปรี้ยวอ่ะ เนี่ยก็ทานแบบเนี้ยของท้องถึงไม่ค่อยดี ทานเปรี้ยวหวานหวานหวานเปรี้ยวๆอย่างเงี้ย
ออกจะอร่อย ใครอ่ะแล้วแล้วเขา
พี่ก๊อฟจะไปเดบิวอะไรเบลที่ญี่ปุ่นคืออะไรอ่ะ
เดบิวต์ เดบิวต์แปลว่าแบบว่าออกอัลบั้ม
คืออะไรอ่ะ
ออกเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ Come to France
กิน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 นะเวลากินตอนเย็นต้องทานเยอะๆอ่ะเพื่อสุขภาพ
อะไรอ่ะหน้า
อันนี้ชอบอันนี้มันสวยเนาะ
อันนี้เป็นหัวใจ
อืมชอบหัวใจ
Just release my message take time to reach the screen ไม่คือ Twitter Twitter จะมีแบบต่างประเทศเยอะเห็นนะคมบังวะ คมบังวะ
คำบังว่า
คมบังวะ
คำบังวะ
เคี้ยวกันเดี๋ยวปากเบี้ยว
คำบังวะ
<laughs> คมบังวะ
ปากเบี้ยวยังน่ารักเลยคนบ้าเลย
เป็นบ้าอะไรไม่รู้ชมตัวเองได้ด้วย คมบังวะ คมบังวะ
พี่กอล์ฟรับบทแบบนี้อีกนะคะชอบน่ารักดีค่ะ มันเหมาะกับพี่มากเห็นไหม
มันไม่ใช่ตัวตนผมนะครับบอกเลยมันเป็นแค่ละคร
มันเหมาะกับพี่มาก
มันเป็นแค่ละครตัวเอง
ไม่ได้บอกอะไรเลยหนูบอกว่ามันเหมาะกับพี่มาก หนูอ่าน
เมื่อวานโดนโบกไปหลายทีแล้ว
ใครโบกคะ
<laughs> หนูไงคะ
ไม่ใช่หนูหนูมีเหตุผล หนูมีเหตุผล เมื่อไหร่อาหารมันจะมาเนี่ย
เข้าไปดูแล้วไม่อยากจะดูแล้วหมั่นไส้ <laughs>
ให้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 ในวันเกิด ขวัญกับกอล์ฟหน้าเหมือนกันเลย พี่กอล์ฟหน้าหวานนะ
คือจริงๆไม่ใช่ว่าอยากจะ live เฉพาะช่วงเวลากินอย่างเดียวนะครับคือเวลาฟิตเนสก็อยากจะ live แต่ว่า มันไม่มีไม่มีที่วางอะไรแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราไม่ตีแบดในฟิตเนสนะครับ
มีเมื่อวาน
แก้ตัวให้ปะแก้ตัวให้
เมื่อวานหนูทำแล้วไง
พี่แซนกับพี่แบงค์ตอนนี้ทำอะไรอยู่ พี่แซนพี่แบงค์พี่แซนช่วยคุณพ่อทำที่บ้านนะครับกระเป๋า พี่แบงค์ทำบริษัท เอ่อทำสติกเกอร์ไลน์อะไรพวกเนี้ยส่วนก๊อฟก็ช่วยพี่ช่วยที่บ้านทำด้วยกระเป๋า
ตอนนี้พี่กอล์ฟทำกี่อย่างคะ
พี่ก๊อฟทำกี่อย่าง
อืม ไม่ใช่พี่ของพี่กอล์ฟนะ พี่กอล์ฟอะ
เขาเหรอเขาทำ นี่ไงก็ทำเล่นละครด้วยไม่ใช่เหรอแล้วก็ทำไอเนี้ยที่บ้านน่ะ ถามทำไมคะ
พี่น้อยบอกว่ากินเยอะๆขอให้อ้วน เอาไปเลยพี่น้อยไม่กินแล้ว กินลายูซี่ดีกว่า
น้องขวัญกินหน้าอร่อยเนาะน้องขวัญน้องขวัญกินทุกอย่างอร่อยทุกอย่างถึงแม้มันจะไม่อร่อยมันก็อร่อยอะครับ
อร่อย มันร้อนๆนี่อุ่นๆนี่ ทำไมคอมเมนต์มันดูไม่ตรงกันทำไมอ่ะ
อ๋อไม่เพราะคอมเพราะว่าเพราะว่าเราคอมเมนต์ตอบอันนี้ไงเราตอบ เราตอบเราตอบเครื่องนี้อยู่ เห็นไหม
ตอนนี้เราเล่นสองอันเลยค่ะเพราะว่าพี่กอล์ฟเป็นคนขี้เหงา
ใครกันแน่ขี้เหงา
พี่กอล์ฟไง
พูดสิพูดสิคะพูดดีๆสิคะ
พี่กอล์ฟไปคะพี่กอล์ฟไปคะ
พูดดีสิคะใครขี้เหงานะคะ
คนนั่งไม่ได้เลยนั่งปุ๊บกดไลฟ์นั่งปุ๊บกดไลฟ์ตลอดเลย นี่ดีนะเมื่อกี้หนูสระผมหัวเปียกหัวหนูยังไม่ทันแห้ง
เออ บอกว่า ใครเคยดูซีรีส์เรื่อง The Strain มั่งสนุกมากขอแนะนำให้ทุกคนไปดู
จะดูค่ะดูเรื่องเป็นแบบนี้เครียด
ติดติดฮะ
ปวดหมอง วันนั้นพี่กอล์ฟไปดูแล้วพี่กอล์ฟก็บอกว่า โอ้ยพี่กอล์ฟฝันร้ายตื่นมาเขาตัดนิ้วตัวเองอะแต่หนังเรื่องนี้คือพี่กอล์ฟเป็นคนชวนบอกให้ดูนะคะ แต่บอกว่าตื่นมาพี่ฝันร้าย
แล้วสนุกสนุกไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหม
สนุกค่ะ
แล้ว เป็นซีรีส์ที่
เช็ดให้มันนะ
เป็นซีรีส์ที่เอ่อ เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พี่ดิบ
ไม่จริงๆตอนแรกมันไม่ใช่ผีดิบตอนแรกมันเป็นเกี่ยวกับเชื้อโรคเชื้อโรคติด เชื้อโรคติดมากับเครื่องบินเฉยๆใช่ป่ะคะ
อืม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็แบบพวกแบบเอ่อนักเขาเรียกอะไรนักที่แบบเกี่ยวกับ ไปตรวจสอบเชื้อโรคอ่ะก็ไปตรวจสอบ